สวยๆงามๆดีกว่าเหลืออีกตัวสุดท้ายที่ฉันขอเก็บไปจิ้มก่อนนะฮะกูกลัวจะปิดกลัวจะอั้น อ่ะ หวัดดีค่ะแม่หวัดดีค่ะอย่าเพิ่งตกใจค่ะอย่าเพิ่งตกใจ ก็ไม่อยากซีเรียสเนาะเพราะว่าเจ้าอั้นแล้วตอนนี้ก็คือเห็นมาก็คือ เป็นทำไม เนาะอยู่เฉยๆเหอะ ไม่ต้องมีคำว่าเจ้ามือในโลกนี้ อยู่ไป เธอ ฉันถามเจ้าหน่อยเธอเขาอั้นอะไรของเขาขนาดนั้นน่ะ ถ้าขนาดนี้ก็ เลิกสักงวดก็ได้ เนาะเลิกรับสักงวดเถอะ ให้เขาซื้ออะไรอ่ะ มาทีหนึ่งนี้ก็คิดว่าสอบโอเน็ตโถ่ แม่ ใช่ไหมมาทีหนึ่งฉันคิดว่าสอบโอเน็ต สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสุขสันต์วันเกิดค่ะเจ๊อุ้ยตายขอบพระคุณมากเลยค่ะ อ่ะเมื่อกี้ใครเห็นเลขอะไรจำได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูใบแนวทางงวดนี้ ก็ไม่รู้จะให้อะไรอ่ะ <laughs> พูดง่ายเนาะ ผิดพลาดประการใดตรงไหนเจ๊ฟองเบียร์กราบขออภัยด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ๊ฟองเบียร์บอกนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกท่าน ดูเพื่อเป็นตัวเลือกในการนำไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐ โอเค คุณแม่ พร้อมนะ แล้วก็ดิฉันก็ไม่เคยคิดว่าดิฉันจะโดนด่าอีกนะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนอะคือมีคนด่าเราเยอะ โกงบ้างนู่นนี่นั่นบ้างเพราะว่าเราเข้าใจว่ามิจฉาชีพอะในช่วงที่เรา อาจจะเป็น ที่น่าจับตามองหรืออาจจะเป็นในช่วงของกระแสในช่วงนั้น อันนั้นเข้าใจว่าหลาย ๆ คน โดน ในรูปหน้าตาหรือชื่อของดิฉันไปแอบอ้างค่อนข้างเยอะ แต่คิดว่าหลังๆมาเนี่ยคือน้อยกว่าเดิมเมื่อก่อนคือเยอะมากนะคะจาก 100%เนี่ยดิฉันคิดว่ามันน้อยไปประมาณ 70-80% เลยนะคะในทุกๆวันนี้ ก็หลังๆมาคนก็หนึ่งเลยเขาได้เรียนรู้หรือว่าเขาได้ ดูตามสื่อนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายอ่ะ เลยรู้ว่ามิจฉาชีพมันเยอะนะคะคนก็ระวังมากขึ้น ก็ไม่คิดว่าทุกวันนี้ คนจะต้องโดนโกงโดนอะไรนะ แต่ถามว่ามีไหมมี นะคะแต่ก็ไม่คิดว่าจะมามีคนมาด่าอะไรอย่างนี้อีกแล้วอ่ะเจ๊คะ โอเคนะคุณแม่